มังกรถือเป็นสัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่น โดยเฉพาะในวัฒนธรรมจีน ที่ให้ความสำคัญกับมังกรจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติในโอกาสที่ปี 2567 เป็นปีนักษัตรมะโรง ซึ่งใช้มังกรหรืองูใหญ่ เป็นเครื่องหมายจะขอพาทุกคนไปเรียนรู้ความเชื่อเกี่ยวกับมังกรของแต่ละประเทศ ในแถบเอเชียกันว่าจะมีความหลากหลายแค่ไหน มังกรจีนตัวแทนเทพเจ้ายิ่งใหญ่ ชาวจีนเรียกมังกรกันว่า เล้งเล่งหลงหลุง แตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น โดยมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณว่า มังกรถือเป็นสัตว์แห่งเทพเจ้าที่ถูกนับถือมากที่สุด ในบรรดาสี่สัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ มังกรฟ้า เสือขาวหงแดงและเต่าดำ ชาวจีนให้ความสนใจกับปีมังกรมาก เพราะเชื่อว่าตนเองเป็นลูกหลานมังกร และยังมีคำเรียกแผ่นดินจีนอีกคำหนึ่งว่าแดนมังกร ซึ่งแสดงให้เห็นความกล้าหาญแข็งแกร่งของชาวจีน มังกรจีนนั้นเป็นตัวแทนแห่งพลังอำนาจความยิ่งใหญ่ และเพศชาย โดยเฉพาะมังกรห้าเล็บ จึงถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิหรือฮ่องเต้ในลัทธิเต๋าถือเป็นสัตว์พาหนะของเทพเจ้าทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองปราสาทราชวังของเทพเจ้าบนสวรรค์ มังกรกลายมาเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของชาวจีน เกิดเป็นประเพณีการเชิดมังกร เพื่อเฉลิมฉลองในวันตรุษจีนเชื่อว่ามังกร จะนำพาความโชคดีมาสู่ผู้คน ดังนั้นยิ่งเชิดมังกรนานมากเท่าไหร่ก็จะนำความโชคดีมาให้ชุมชนมากขึ้นเท่านั้น